ฝากถึง OVER นะครับ กลัวจังเลย
ตาพี่ตา
พวกกู over but we not a loser มึง game over cause you in the winner รู้ชื่อของพวกกูไว้กูมี number over และจะให้มึงจำเอาไว้ cause I had told ya
อะไรสะบัดแปลงเบรกโอเวอร์ไม่มีหรอกครับไอ้ที่รายการนั้นน่ะ
อันนี้รับโดไปเพื่อจะซื้อกัญชาหรอโก
ไม่ใช่ครับไม่ได้ซื้อกัญชาครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ดู TikTok รอไหมพี่เออก็ได้นะคนดู
โก๋ลีฟรีจริง บ้านคุณโกอยู่ไหนหรอครับ
ไม่เห็น
ผมจะส่งนิวเคลียร์
กลางถนนที่ยืนเนี่ย
มันปรับ TikTok มันสีดำยังไงวะคนดู dark mode อ่ะ
เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นเนาะ
อ๋อเนี่ยแสบตา
มากขอส่งลูกน้องไปคุยที่บ้าน
แกงเพิ่มเว้ยแต่กูส่ง
มีใครแท็กอะไรให้ดูวะคนดู ดูไงวะดูแท็กไงวะ
รับคนเข้าโอเวอร์ไหมครับคุณสมบัติมีมีเวทมนต์เสกร้อย
ไม่เห็นเหรอวะไอ้เหี้ยกลางถนนที่ยืน
คนดูแท็กมาหน่อยเดี๋ยวคนดูเนี่ยหาอะไรให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยแท็กมาหน่อยครับคนดู อันกลางอันไหนอันนี้เหรออันกลาง แล้วก็ไหนอะ อะไรวะผมไม่เคยไม่เคยเปิดดูเลยเปิดยังไงวะ
Yes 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 โอ้ยแล้ว
ตอนนี้ผมไม่ได้ stream นะครับผมเปิดคลิปให้คนดูดูครับ
เปิดแม่ผม stream อยู่ครับ แดงกากินังที่ที่มีผมไหม แดงแดงจริงแดงปลอมวะ
มันกี่นาทีนะโหห้าทีเหรอ
หมดเลยอ่ะ
ไหนอะน้องสาวอยู่ไหนครับสวัสดีครับ
ครับหนูเป็นน้องสาวพี่เหรอครับ ป้าหนูเคยบอกว่าหนูมีพี่ชายชื่อว่าต๊อดนะ
ครับ
คือพี่เหรอครับ
ครับพี่เบย์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเล่นได้ครับพี่เล่นได้ครับ
แล้วก็อันนี้เหมือนพ่อด้วยครับ แข็งแข็งแรงครับ
ฮะ
แข็งแรงเหมือนพ่อ
แล้วสำรองเหมือนพ่อไหมครับ
ฮะ
ไม่โอ้โห
โอ้โห
ไม่ครับไม่ครับ มีข้าวมีอะไรกินหรือยังครับ
บอลเข้าอะไรวะ
ครับเพิ่งมาเลย
เอาชื่อต่อเลยพี่
กระเป๋าเลขอะไร
สองหนึ่งแปดศูนย์ครับ
ก็เอาเงินไว้ติดตัวด้วยไว้ซื้อข้าว
เฮ้ยขอบคุณนะครับคุณ เฮ้ยคนดูอะไรอะไร
มีอะไรบอกบอกพี่ได้นะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
โกคุณช่วยปิดโดเนทได้ไหมฉันพูดจน
จากพี่ต๊อดนั้นหนูต้องรู้จักใครเพิ่ม
ฮะ ซีรีมึงมีบ่นด้วยเหรอเอ้ย แป๊บนึงนะซีรีมึงบ่นอะไรอ่ะพูดจนเหนื่อยแล้วมีด้วยเหรอ เฮ้ยซีรีมึงมึงมีบ่นด้วยเหรอน้องมันไม่มันเหนื่อยก็ต้องทนน้อง ค่าจ้างก็เอาไปแล้วนี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ยังอ่ะ
เฮีย น้องซีรีมีบ่นเหนื่อยได้ไงอ่ะน้องชายน้องชายพี่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาไม่ได้ดูเลย
เลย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 
เปิด
ติดสองร้อยห้าสิบ
ว่าคนละแก๊ง
ยังเสียไม่ได้หรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ไอ้โกไปกรอกน้ำ
ไอ้โกไปกรอกน้ำอะไรเอ้ย ใครไล่ทองทองกูถูกดูมัน ดูดูดูมันดูมันสะกดชื่อเมียกูว่าทองกวาว ทองไม่ได้เขียนอย่างนั้นครับ T O N G ครับมันมันตองอะไรอะไรทองทองหรือเปล่านะครับกวาวตัว G ครับไม่ได้ตัว K ครับไอ้เหี้ยเมียกูไม่เคยไล่ไปก่อนน้ำครับ พี่โกอยากฟังจุบมั่วด้วยลิชี่เอ็กพ่อมึงไงเฮียลิชี่
อะไรวะ
มึงดูมาทำเหี้ยอะไรไฮควาย
ติดสองร้อยสิบคิวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กู
อีเหี้ยปากตอแหล มึงกันแหละครับลิชี่แล้ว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 จะเป็นใครครับลิชี่เอ็กกับใครครับ
กูจะรู้ไหมล่ะยังไม่ได้กดเลย
ไอ้เหี้ย
ใครปลอมชื่อกูวะอันนี้จริงจังเลย
เออใครไม่รู้ใครปลอมชื่อไม่รู้ ไม่ไม่ไม่เฮียเกตเออเฮียเกตตอแหลจริงนะ
พี่ชื่อเฟย์
สวัสดีค่ะ
เออเรียกพี่สะใภ้ก็ได้นะ
คนดูพักโดพักพักโดแป๊บนึงได้ไหมแบบนั่ง ขอนั่งดู TikTok พักโดแป๊บนึงได้ปะ
แล้วฉันอยากพัก
อะไรอีกอะทิปมีรับโดฉันรับโดจนเหนื่อยแล้ว ฉันอยากพัก อืมเฮียโกเรื่องที่พี่จะเข้าแก๊งนี่มีใครรู้ยังเฉินห้าวหนาน
โกเรื่องที่พี่จะเข้าเก่งนี้มีใครรู้ยัง
ไปเรื่อยพี่เฉินพี่
เออเรียกพี่สะใภ้ก็ได้นะ
มั่วไปเรื่อย อะไรนะเพื่อน
ติดสองร้อยห้าสิบเพราะมึงอ่ะ
กูก็ติดครับ
สองร้อยห้าสิบไหวเหี้ย
กูก็ติดครับสองร้อยสิบอะครับไอ้เฮีย
พี่ตกปลาน้ำตื้นยังไงให้ได้เหล็กกับแร่ครับพี่โกบอกผมหน่อย
มันไม่มีหรอกครับตกปลาน้ำตื้นนะไม่มีแต่น้ำตื้นครับให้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 ได้เหล็กกับแร่มันไม่มีหรอกครับมันก็ตกก็ต้องได้ปลาครับ
พี่ตาเป็นฝั่งเป็นฝ่าแล้วสินะ
เฮ้ย
อะไร อะไรเอ้าอะไร
พี่ตามีลูกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ลูกติด
โอ้ my god เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วสินะ
เอ็งเอ็งจะไปหาผู้ชายใช่ไหม
เอาที่มัน
คุณสมบัติ
ตอนมันก็ตึงนะเห็นไหมล่ะ
เออตอนมันตึงนะ
พี่ไม่ได้เรียกอะไรหรอพี่
เนี่ยเลขหนึ่งสองหกศูนย์ครับเสี่ยตอนขอบคุณครับ
ครับพี่ครับ
เสี่ยตอนนะครับตรงนี้
สวัสดีครับพี่ซื้อปูนไหมครับ
ไอ้ดุ๊กมึงไหว้เสี่ยวดิ เขาให้เงินกูเนี่ย
สวัสดีครับ
ขอบคุณร้อยหนึ่งนะครับให้โดนเนี่ยขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
คนดูครับขอยอดใหญ่ๆสักก้อนได้ปะคนดูมีไหม ขอใครโดนเข้าบัญชีเนี่ย
ขายปูนบ้างขายปูนบ้าง
พันสองพันสามพันกูจะได้โตกูจะเติมแล้วเนี่ยอยากเติมแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลขอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งสองสองครับพี่
ดูได้
พี่แผน
ขอขอขอ
ครับ อย่าพากูมาบ่อยด้วยนะตรงนี้กู
ตอนมันก็ตึงนะ
เห็นไหมล่ะ
เออตอนมันตึงนะ
พี่ไม่ได้เรียกอะไรหรอพี่
เลขหนึ่งสองหกศูนย์ครับเสียตอนขอบคุณครับ
ครับพี่ครับ
เสียตอนนะครับตรงนี้
ดีครับพี่ซื้อปูนไหมครับ
ไอ้ดุ๊กมึงไหว้เสี่ยวดิ เขาให้เงินกูเนี่ย
สวัสดีครับมาแล้วเองเรียกอะไรน้อง
อุ้ย
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดครับพี่
อืม
ในบรรดานี่พี่รอสุดเลยนะ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ แต่มีหีนะคะแต่
คนละส่วนคนละส่วน
อันนี้เอาหัวนี่รถอะไรพี่ซิ่งมากเลยมันดูแบบเหมือนรถรุ่นใหญ่เลยอะคันนี้ดูไอ้นี่อันนี้อันนี้โคตรฮาคลิปนี้ฮาจริงผมบอกให้โคตรฮา
อันนี้อวยแบบปลอมนะดูออกนะนี่
ไม่ไม่ครับดูดูตูดแบบเบี้ยวๆพี่ปนี้ชนอะไรมาครับเนี่ยพี่ ครับ
ตั้มคุยเลยตั้มคุยเลยน้อง
ปตลนะอันนี้ปตลนะ
ไม่ครับปจจครับไม่มีหรอกครับปตลปจจครับปากจริงใจนะ
โอเค
ปากจริงใจนะครับไม่มีครับไม่มีปตลนะ เจอครับพี่พี่ชนกนันไม่มีอะไรครับไม่มีครับพี่ตั้มเจอครับพี่พี่ชนกนันเจอครับ
ครับครับเจอน้องชาย
ครับน้องชายพี่
ถอยถอยมาโค
ครับครับ
ฮัลโหลเมื่อกี้ด่าอะไรเมื่อกี้ด่าอะไรเมื่อกี้ด่าอะไร
เมื่อกี้
ได้ยินนะ
ไม่ไม่ใช่
นะ
ครับพี่บอกเจอเจอกันน้องชายพี่บอกงี้ครับเมื่อกี้ครับครับเอาไม่ขอขอโทษครับพี่
พี่เรียกผมพี่หรือพี่ผมพี่เป็นน้องพี่หรือพี่เป็นน้องผมเนี่ย
ผมไม่รู้ใครน้องใครพี่แล้วพี่เอาเอาเป็นว่ารุ่นเดียวกันนะครับพี่จะได้จะได้ไม่มีปัญหาครับพี่
โอเค
ครับครับครับโชคดีครับเพื่อนโชคดีเอ้ยเจอกันครับพี่ชายครับพี่ชายเจอครับ
ได้ยินนะได้ยินนะได้ยินนะ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่เอางี้ผมไปกับพี่แล้วกันเอาเงี้ยจะได้ไม่ต้องนินทาเอาไหมจะได้รู้ว่าเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวไปส่งหน้ากาลาดนะ
ได้ครับ ไอ้เหี้ยหาจริงอันเนี้ยไอ้เหี้ย สัตว์
หงุดหงิดที่ผมยังไม่ได้มือถือตอนนี้
แล้วคนดูผมขอต่อคิวเขาเลยนะไอ้เหี้ยมันมันจะไม่ได้เอาไหนเหี้ยต่อคิวเข้าเมืองเนี่ย
ใครมามาให้ผมไม่ได้มือถือไม่ได้ซื้อกับคนอื่นเลยผมเก็บตังค์ ผมยังผมอยากขึ้นรถเมล์ไปกับคนอื่นสายไหนแบบนี้ไปไหน สายไหนนี่จากนี่ไปไหนถึงมองบางกะปิ แล้ว
โอ้หกหกนาทีค่อยดูแล้วดูคลิปอื่นแล้วกันไอ้เหี้ยสามหกนาทีเลยไง พี่เพื่อนครับเดี๋ยว
โอ้ย
เวอร์ขอขอ
อันอันอันนี้คนรุ่นใหญ่อันนี้คนรุ่นใหญ่อันนี้อันนี้คนรุ่นใหญ่อะ
ได้ครับได้
ครับ เป็น tier sil เป็น tier silver
อาจจะหกจะล้มมาตั้งกี่ครั้งไม่รู้ดิแต่ในตอนกูฆ่าไม่สนว่าใครจะว่าสันดานเพราะกูดิบกูทำให้เลือดมึงสาดกระจายไม่ต่างกับวายที่กูจิบแต่ต่อยพวกมึงมาเป็นร้อยพวกกูไม่ถอยไม่กูสิบอย่างมึงก็คงทำได้แค่เก่งแต่ปากและด่ากับผู้หญิงในขณะที่โลกมันไปถึงไหนสมองมึงควายมันยุคหินคำพูดเหมือนพวกมึงเก่งกันจริงด้วยปณิธานอันแรงกล้าแต่ว่าทำไมพวกกูไม่เคยเห็นชื่อพวกมึงมาแซงหน้า
รี TikTok หน่อยทำไมวะคนดู พี่เพื่อนครับเดี๋ยว โอเวอร์ขอขอ
อุ้ยเฮีย
ครับพี่ ให้แดกเฮียอะไรมาเยอะ เออผมเข้ามาผมยังไม่เจอไอ้ว่าวเลยคนดูสักครั้งหนึ่งเลย ผมผมผมไม่เคยเจอไอ้ว่าวเลย เฮ้ย หาให้ดูเลยอีกทีนะกู เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูก็โดนเมียกูด่าไอ้เฮ้ย
ซีลินเหล่าซื่อตื่อป้อยไก่ลูกมะกะเวาหัวแดงแลนกากินังครับ
โอ้โห ยาวนะนี่ยาวนะ
ที่กูไม่แขวะกลับไม่ใช่ว่ากูไม่เกลียดค่ะอีดอกทองแต่มึงคือเสน่ห์ที่กูไม่อยากตอบโต้ค่ะอีช้างเย็ด
โอ้ยเย็ดแม่อโมจินเยลอ่ะเฮียโมหวานเจี๊ยบโมเยลจะด่า
ที่กูไม่แขวะกลับไม่ใช่ว่ากูไม่เกลียดค่ะอีดอกทองแต่มึงคือเสน่ห์ที่กูไม่อยากตอบโต้ค่ะอีช้างเย็ด
กูขออีกที
เสน่ห์ที่กูไม่อยากตอบโต้ค่ะอีช้างเย็ดเย็ด ไข่ช้างเย็ดโอ้ไข่ช้างเย็ด
พี่ได้ไหม โอ้เอาอีกแล้วคนดูมันหาส่งหาอะไรให้ดูอีกแล้วนะ ดูหน้ามันไหวเฮียโอ้โห โอ้โหขั้นเทพ ใครวะเอ้ย เฮ้ยทำไมมันเข้ามาในอันนี้น้องอย่างเดียวเลยวะคนดูไงวะ
เธออยากทำศัลยกรรมสักคิ้วหนึ่งข้างละร้อยไหม ค่าทำไม่แพงเท่าไร ก็แค่
มันก็ดูได้น้องมันก็ดูได้มันก็ดูได้
แสนห้าค่าตัว no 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 ขอ เลยเธอไม่อยากไปเจอแล้วจำ เธออยากทำศัลยกรรมสักคิ้ว
โอ้ หีชอบ
ฮะ
มักหี
ฮะมักหี what
เออไฟเอ็มปะเนี่ยโอ้ย มักหี เออไฟเอ็มปะเนี่ย
พี่ตาพี่โอ้โห
เออไฟเอ็มปะเนี่ย
โอ้โห
จะมาเชิญ เอ็ม เค เค ครับไป ร่วม
โอ้ยเฮ้ย
รายการโชว์แมท กับกากินังที่ที่ที่การแข่งอาอีสปอร์ตของสตาร์ทาว
แมสกากินัง คิดถึงครับพี่ชายใหญ่ครับน้องชายน้องชายแมสจริงก็มาแต่ไม่น่ามีใครแอบอ้างชื่อเองนะน้องชาย คิดถึงนะน้องชายน้องชายดูมาย้ายไปน้องพี่อยากเติมพลังที่เดียว
โอ้ เอาไปเจอของแข็งสัก
แหม
ไม่น่าไหวมั้ง
ชวนชวนไปขายขำอะ
ไปให้เขาตบ
ไม่ตบหรอก ได้ข่าวว่าอันนี้ได้ข่าวไหมเฉยว่าท็อปนี่ก็ ตัวเต็งๆทั้งนั้นเลยนะรอบนี้ จะมาเชิญ เอ็ม เค เค ครับไป ร่วมรายการโชว์แมท
ฮะ เขาเป็นไรอ่ะ
กลับมาชมต่อนะครับ สนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก สองพันสิบเจ็ด รอบ สิบหก คนหรือรอบที่สองนะครับ ผ่านไปสี่เฟรม
เฮ้ย
วันนี้นะครับ ชอนได้เฟรมแรกรอนนี่ได้ไปสามเฟรมรวมเมื่อวานรอนนี่ทิ้งห่างหกเฟรมนะครับขึ้นนำเก้าต่อสาม
ไอ้เหี้ย
ตัวมึงก็ใหญ่พอทำไปลงไปตีนมึงเด็กนิดเดียว
มีเมจัด
ที่เหลือในวันนี้ทั้งหมดนะครับรอนนี่เพื่อที่จะไม่ต้องเล่นใน session สุดท้าย
มึงขารีบจนเร็วเพื่อนตอนเนี้ย
เท้าเล็กเอ้า
แต่ถ้าเป็นชอนได้ทั้งสี่เฟรมนี้จะไล่มาเป็นเจ็ดต่อเก้านะครับก็เท่ากับว่ามีช่องว่างนิดเดียวนะครับยังพอได้ลุ้นใน session
มันก็น่ารัก
สุดท้ายนะครับ
อันนี้ครับ
นะครับก็เท่ากับว่ามีช่องว่างนิดเดียวนะครับยังพอได้ลุ้นใน session สุดท้ายนะครับ
โอ้โหเข้าทุกดอกเย็ดแม่
เอ้ยนี่มันแก๊งแองเจิลปามึงไปเปลี่ยนไปเริ่มอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เอาเด็กเฮียต่อยมึงกูเด็กเฮียอะไรสัตว์
ไปใส่เสื้อแก๊งคนอื่นเด็กมือ
เฮียมีเฮียอะไรดู
เสื้อแก๊งเหรอ
ต่อคำถามหน่อยพอดี พอควีนมาจะถามเรื่องขึ้นแก๊งอะจะสอบถาม ว่ามันต้องทำยังไงบ้าง
เป็นไงล่ะมึง
ฟังกูนะ รอบนี้เราจะชนะมันเพราะว่ามันพวกเป็นแก๊งที่แพ้ทำให้แม่ทำให้มันรู้ด้วยว่าใครคือทีมเหี้ยของตาเท้าเอ็มดีสู้ไม่สู้ เอาไปให้จม ขึ้นรถขึ้นรถ หมายว่ากูวินไอ้เหี้ยไอ้ต่อ
ขนลุกเลยเหี้ยเหี้ยอยากตีแล้วว่ะขนลุกเลยว่ะ พี่เลือกแท็ก
สตอรี่เดียวอ่ะเพื่อนอุ้ยอุ้ย
ขอขอสองหมื่นขอสองหมื่น
ผมจะเต้นเพลงนี้ให้คนดูดูนะครับ
โอเคจะขอสิบ
ผมดูหลายรอบแล้วเนี่ย
I'm sorry blame it on me it was too late เธอเลือกเองฉันก็คงไม่เป็นอะไรเธอเลือกเองฉันก็ยอมจะเข้าใจเขาคงจะรักเธอ
พี่ตูนดูดิเย้ยมีแต่หาดูหาให้ดูให้ดูอะไรแปลกๆ
ทำยังไง เธอมีเขาฉันก็ต้องไปเรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องคิดก็พอจะเข้าใจฉันรักเธอ
อันล่างซ้ายคืออะไรวะคนดูอันล่างซ้ายคืออะไรวะ หัวล่างซ้ายสุดคนดูบอดอันล่างซ้ายคืออะไรวะ
แค่ไหนมันก็คงไม่พอไม่อยากจะขอที่เธอจะลำบากใจ
ท่าที่ฮิตคุณผมบอกให้นะว่าโคตรฮิตใน TikTok นะฮะเนี่ยบอกให้นำเทรนจัดผมบอกให้คนดูท่าเนี่ย
แบบนี้เสมอกันไม่ว่านานแค่ไหน
ฝากถึง OVER นะครับ
ว้าย ไอ้เหี้ยเปิดมาก็ตกใจเลยไอ้เหี้ย
ถ้าผม
กลัวจัง
โกอาโมจินเยล
อาโมจินเยลอะไรครับแม็กไกวฮัลโหลครับ
ฝากถึง OVER นะครับ กลัวจัง
ครับพี่ตา
ตัวเองไม่ได้
ครับผมครับเสี่ย
กูต้องนั่งก่อน งั้นกูรับสภาพตัวเอง
เธอมีเขาฉันก็ต้องไป
อย่าเพื่อนกูเหมือนคนแก่เลย
พวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่ แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.